หมวดน้องนำไปแล้ว1แต้ม น้อยๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว1แต้มนะครับไม้แรกเลย หมวดน้องจัดไปนำเราไปแล้ว เดือดพล่านแบบนี้ก็ต้องอยู่สิจ๊ะ
อยู่ไหมเล่า
อยู่ไหมนะ ไม่อยู่
อยู่ที่
ได้มาแต่หญ้า
กัดเหรอ
กัดปึกเลยอะ
ตัวน้อยไหม
ตัวเล็กว่ะกัดหาง กัดโดนแค่หาง ไม่ติด ถ้าตัวใหญ่มันถึงจะติด ตัวใหญ่ดึงแล้วดึงแล้ว ซับ อยู่สิ ทำไมไม่ดิ้นเลยวะ ได้แต่กอหญ้าขึ้นมาอีกมั้ง โอ้ยมีปลาด้วย มีปลาด้วยเว้ย มีปลาด้วย อ้าวเสร็จเราเสร็จเรา เสร็จเราเสร็จเรา เสร็จเราสิ ครับโอ้โหกลืนถึงท้องเลยนะ ปล่อยให้กลืนถึงท้องเลยนะ <laughs> ออกตูดไปแล้วมั้ง ปลาเค็มปลาเค็ม เฮ้ยล่วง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  กรูด very good 3 ขีด โดนของใหญ่อะหมวด เอา โดนของใหญ่เขาให้แล้ว สวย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  โอ้ใหญ่วะเป็นโลเลย ไซโลนะ ว่าแล้วปลามันต้องหลบอยู่ตรงโน้น สวยงามมาก หมวดโดนช่อนใหญ่เขาให้แล้ว ตายหนอนยางหมด เสร็จเรา สวยงาม เนี่ยกัดจนหางขาด กัดหางขาดแล้วต้องมาบิ้วใหม่เนี่ย เป็นหางสองท่อน <laughs> เหยื่อสองท่อนนะฮะ จอยจอย สายครึ่งโลสวยโอ้สวยสวยสวย เยี่ยม ยังปันไม่ถึงยังไปไม่ถึงฝั่งโน้นเลย เดินกลับมาแล้ว โอ้สวยว่ะ ไซส์ใหญ่ ไซส์นี้ก็เอาแล้ว นะ โอ้วันนี้ตามหมวดไม่ทันแล้วว่ะ 4-1 ไปแล้วว่ะไซส์สวย
เต็มคำ
ไซส์งามเลยว่ะ นี่
หนอนยางครับ
หนอนยางสีใสกากเพชรเอาแขนไปบังปลาทำไมเล่า จับน้อยๆสวย สุดยอด อย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นปลาเกลือวะ อุ้ยเกือบแล้ว มันต้องมีคู่เดี๋ยวกูเอาคู่มันขึ้นมาก่อน ขนาดโดนแหกวาดไปแล้วเนี่ยเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันต้องหลงอยู่บ้างแหละยังไงแหมันก็ เก็บไม่หมดหรอก อยู่ กัดหางเหรอ ตัวเล็กเอาวะ ปลาเค็ม ปลาเค็มปลาเค็มปลาเค็ม นี่มาแล้ว2 แต้ม กลับแล้วครับ มีชาวบ้านมาลงข่าย ก็แบ่งกันทำมาหากินไป เราก็ได้ พอไปทำปลาเกลือบ้าง หมวดที่ได้ตัวใหญ่หวานวะดูดิโชว์ปลาหน่อยดิ ไหนดูดิเห็นมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง หมวดหมานอยู่คนเดียวเลยนะช่วงเช้า จัดก็ดีไปปักปักปัก แต่ไซส์ปลาเค็ม เทออกมาเลย เดี๋ยวให้จับใส่ใหม่ ของเราก็ น้อยหน้าเขานิดนึง น้อยหน้าเยอะเลยฮะ2 ตัว ปลาเค็ม นี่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 โอ้โหของหมวดนี่ วิ่งผ่านเลยตัวใหญ่ไปแล้วเอาจับใส่ถุงเลย <laughs> เฮ้ย ไปไหนหมดแล้ววะ
ไปไหนตัวนี่
1 2 3 4ตัวใหญ่อะ
นี่
4ตัวเหรอ
สี่ตัว
4ตัว ตัวใหญ่ไซส์ครึ่งโลของเรานี่ก็ ไม่น้อยหน้าเท่าไหร่นะ2ตัวนี่ก็ครึ่งโลได้ <laughs> โอเคครับขอบคุณมาก สำหรับการติดตามรับชม สุดยอด อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปต่อไปของเรา ต่อไปเราจะไปตกปลาที่ไหนจะได้ กดกระดิ่งคอยเตือนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย Everybody lady and gentlemen บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบการถ่ายทอด รายงานข่าว